ครับนี่ครับ
เก็บหอมนะ
หอมแดงครับเก็บเอาไปกินครับ
หอมเขาปลูกไว้นะครับ เอาไว้ไปกิน
นี่มันเกิดรากแล้วครับเนี่ยฝนตกใส่มัน
นี่ครับนี่ครับต้นหอม
ต้นแล้วครับ
เอาต้นจกต้นไม้เบิ้งเลยหัวเป็นหัวเลยนี่แบบนี้ครับเขียวๆนะ
ต้นแล้วครับ
เขาปลูกไปแล้วนะนี่มาเก็บเอาที่มันเหลือๆนะครับ
เหลือครับ
เหลือๆนะครับ เดี๋ยวเอาไปตากแดดอีกทีนึง
นี่เลย ได้เอาไปตากแดดนะครับมันรากมันแตกแล้วครับเนี่ย โดนฝนไป2-3 วันนั้น
ประกอบการวันนี้ครับ ได้หอม2 ถังนะ นี่ก็แวะมาเอา ไม้ฟืนนะครับ ไม้อะโวคาโด เอาไปดังไฟ ยามหนาวครับ นี่ครับ สวัสดีครับท็อปอิสราเอลแรงงานไทยในอิสราเอล สวัสดีเช้าวันเสาร์ครับ อันนี้พี่ออสพามาเก็บอะไรนะพี่ออส
เก็บหอมครับนี่ครับ
เก็บหอมนะ
หอมแดงครับเก็บเอาไปกินครับ
หอมเขาปลูกไว้นะครับ เอาไว้ไปกิน
นี่มันเกิดรากแล้วครับเนี่ยฝนตกใส่มัน
มันเกิดห่างแล้วตี อันนี้เขาไถทิ้งแล้วเนาะ
ครับผมเขายี่ไทยถิ่นนะครับ
ก็ไถทิ้งครับเราว่าเก็บเอาหอมนะ
ใช้ได้อยู่ครับใช้ได้อยู่
ไปไว้ประกอบอาหารครับเห็ดยำ
ได้เยอะเยอะอยู่นะครับก็
ทำยำ
ครับ หัวสวยๆครับ
หอมเขาปลูกไว้อันนี้ตะกี้เขาปลูกหอมอย่างคือกันบ่
หอมเขา หัวใหญ่ๆครับ
สวยงามนะครับ ลูกใหญ่ยังดีๆอยู่นะครับกินได้นะ
เขา
ได้นะครับ
ปลูกกล้วยครับเนี่ยเป็น กล้วยแต่เขา หอมสลับครับเขาปรุงดินครับเขาปรุงดินใหม่
ก็ปรับสภาพดินครับแต่ก่อนปลูกกล้วยปลูกหอมใส่ มันได้หลายตัวนี้
อ๋อมันเกิด
นี่ครับนี่ครับต้นหอม
ต้นแล้วครับ
เอาต้นจกต้นไม้เบิ้งเลยหัวเป็นหัวเลยนี่
ต้นแล้วครับ
แบบนี้ครับเขียวๆนะ เขาปลูกไปแล้วนะนี่มาเก็บเอาที่มันเหลือๆนะครับ
เหลือครับ
เหลือๆนะครับ เดี๋ยวเอาไปตากแดดอีกทีนึง
นี่เลย ได้เอาไปตากแดดนะครับมันรากมันแตกแล้วครับเนี่ย โดนฝนไป2-3 วันนั้น
โดนน้ำฝนนะครับแป๊บเดียวนะครับครึ่งถังแล้ว
เยอะนะครับเนี่ยอยู่อย่างเงี้ยครับเนี่ย
ครับ วันเสาร์ครับวันเสาร์
เสียดายนะครับ
เสาร์เก็บหอม
แต่อยู่ไทยนี่
เขาขายตามช็อปโลละจักบาทเนอะ
โลละ30-40ก็ได้อยู่ไทยเลย
ถ้าตามช็อปอิสราเอลน่าจะมัน7 หรือ 8 เช็คนี่แหละ
เยอะมากเลยนะครับ
นี่ครับบริเวณ
เดินถ้าจะเดินเก็บหมดนี่เนี่ยโอ้ แต่เยอะมาแค่พอกินครับ
ฝั่งนู้นก็มีนะครับทูนกับน้องทัศน์
ประหยัดเงิน พอ ประหยัดเงินได้ครับ
เดินหาเรื่อยๆ
นะมันจะโผล่ดินออกมาอยู่นี่เลย
นี่ก็ลูกยังสวยๆอยู่นะ นี่ครับ
สวย
สวยงามครับ หอมแดง มีทั้งหอมแดงหอมขาว หอมแขก เต็มถังละ
เดี๋ยวเนาะ
<laughs> วันเสาร์แหมหาอยู่หากินแหม เดี๋ยวหาอยู่หากินอันนี้อีกถังหนึ่งนะครับสองถังนะ
เออถ้า
โอ้ สวยงามเลยครับ หอมไหมโอ้โห ต้องเอาไปตากแดดก่อนนะครับให้มันแห้งนิดนึงเพราะว่ามันโดนน้ำฝนไป รอบหนึ่งสองรอบนะหัวใหญ่ๆนะครับ ได้นานอยู่นะ เขาก็มาไถถนน มาสี่คนนะครับ ผมพี่ออสน้องทัศน์แล้วก็ป๋าทูล ทัศน์ได้ปะทัศน์ เขากล้องที่บาทดู เซเว่นรอไหม เขาก็เห็ดเขามาไถวันเสาร์วะ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าอันนี้รอบที่3แล้วนะมาเอานะ แต่ก็พอได้อยู่นะครับ เก็บหอม สวนกล้วยนะ สวนกล้วยครับคำพม่า อันนี้ก็จะเป็นคำพม่าเก่า ใช้ตะลิงแล้วก็เสานะครับ ทีนี้เขาก็ปรับปรุงดินปลูกหอมไปก่อน เพราะว่าปลูกกล้วยเขาจะปลูกในช่วงหน้า ร้อนครับ ในช่วงหน้าร้อนนะ ตอนนี้ก็ลมพัดเย็นเลยครับกำลังจะเข้าหน้าฝนหนาว ถ่ายพระเอกของเราดีกว่าครับ ได้หอมเยอะแล้วเต็มมือแล้ว เอามาเอาใส่ถัง เร็วโอ้ย FC เบิ้งได้ไหมนี่ อุดรครับอุดร ประเทศอุดร ประเทศอุดรอันนี้ประเทศชัยภูมินะครับ ประเทศอุดร บ่าวอุดร นี่ก็ปลาทูนครับประเทศอุดรอีกแล้ว เต็มถังของแท้นี่มีรถปาดหัวพร้อมเลย ในการ
แท็กซี่นี่
<laughs> แท็กซี่นะแท็กซี่นะ
หาหอมปาดหา
เออ
แท็กซี่ยังมา
โอ้
เอาไปไหนกัน
เดี๋ยวผลประกอบการวันนี้ครับ ได้หอม สองถังนะ นี่ก็แวะมาเอา ไม้ฟืนนะครับ ไม้อะโวคาโด เอาไปดังไฟ ยามหนาวครับ นี่ครับ ดังไฟย่างไก่ ย่างไก่ส้มตำ หาอยู่หากินวันศุกร์โอ้วันหยุด <laughs> วันหยุดนะครับ วันเสาร์นะพี่ออน อาทูลพามา แล้วก็น้องชาย ครับผลประกอบการ
แดดไม่ได้นะ
แบบหอมสวยๆเลยนะครับ
ไอ้น้อง
ปืนด้วย ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ